สองคน ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
น็อก อีกตัวหนึ่งใต้เนิน หมดตี้ครับ
You and me make a great escape. Run away in a cloud of gray. Ooh, ooh.
Watch out!
พี่มีตัวตรงบ้านฟ้าใกล้ๆพี่ ด้วย
Watch out!
พี่มีคนวิ่งมาบ้านเหลือง
Watch out!
บ้านเหลืองเนี่ย
Watch out!
Thank you thank you
Marked a location.
น็อก โอ้ไม่น็อก พี่มียาปะ อยู่บ้านเหลืองพี่ขอยาหน่อย อยู่บ้านเหลือง
Watch out!
มีสองคนนะหลังกำแพงคนหนึ่ง
Watch out!
บนบ้านคนหนึ่ง วิ่งไปบ้านเล็กคน หนึ่ง
Watch out!
น็อก เหลือตัวฝั่งโน้น
Watch out!
พี่เข้าหัวแล้วเข้าเลย
ตรงไหน
บ้านเนี้ย
Watch out!
โอเค โอเคไม่โอเค
Watch out!
เฮ้ยมันเอียงคอในบ้านอ่ะ เห็นตัวเดียวนะ
ตรง มา
Watch out!
อยู่ตรงที่มา
Watch out!
พี่ตรงนี้
Watch out!
ในบ้านตัวเดียว
เดี๋ยวรอ
โอเคพี่โอเค
เน็ตยัดมาเน็ต
เขาเห็นผมแล้วอ่ะ ตัวเดียว นิ่งแล้ว
พี่เจอละ
เห็นปะ
ตรงนี้เลย
น็อก
เอง
พี่มันมีอันนี้นะ ปืนแรง เล่นปะ พี่แบ่งยาน้ำ พี่มายาน้ำ
มีอยู่เยอะอยู่ตัดที่ยา
โอเค
เลย
ยากพี่แบ่งก็ได้
โอ้ยโอ้ยหลัง
ยาก เอาซ้ำเลย หลังเนิน
ตรงหินเลยตรงหินเนี่ย
เพื่อนไปตรงมาซ้าย ระเบิดเพื่อน ตัววิ่งมานี่น็อกแล้ว เหลือ ผมรู้สึกว่ามันวิ่งมา2คน เขาสมองแล้ว ไปเลยเบอร์3ผมกินยาน้ำแล้ว เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวผมครบ หลังก้อนหินเนี่ย โฟกัสเนี่ย ครบให้หน่อย ครบให้หน่อย อยากน็อกเลย
โอ้
ขอเช็คด้านหลัง
หลงตู่
ถือว่าคนเยอะนะเนี่ย บุกเขาได้กัน อยู่เขาวงด้วย มีคนเขาวงนะ เขาวงเนี้ย หลังก้อนหิน
มัน
ขาดอีก1เม็ด น็อกอีกหนึ่ง เข้าเลยครับ
อ๋อนอกวงก็มี
อยู่นอกวงเยอะมากเลย โถ ลูกเขียว300อยู่400โห ผมโดนลัดคิวแน่เลยเนี่ย เพื่อนเป็นคนชิดเขานะ
ครับเมื่อกี้
ผมทำอะไรวะเนี่ย สวยเพื่อนอีกตัวหนึ่งข้างหลัง
หินหินเหลือหิน
ผมครบอยู่ผมครบอยู่อยากไปเร็ว อีกตีหนึ่ง ตีหนึ่งวันขวา หลังก้อนหิน
Marked a location.
โห แสบเอาเรื่องนะทีนี้ เอาสองคน ตรงนี้ตรงนี้
Watch out!
น็อก อีกตัวหนึ่งใต้หนึ่ง หมดตี้ครับ เหลืออีกตัวขับบักกี้นะ พี่ว่าเดี๋ยวหลังก้อนหินปะ
อืม ทางกระท่อมนะ
นั่นไงหลังก้อนหินจริง โบะ
เอาเลย
ไม่ตูดแล้วน่ะ โอเค บินเฉย เปลี่ยนก็ได้ผมว่าจะ
I got supplies.
มีคนวิ่งข้ามมา มาตึกแดง
Watch out!
ตึกแดงตัวครับ ตึกแดงเนาะ
Watch out!
โอเคผมยิงช่วยเพื่อนอยู่
เพื่อนๆเดี๋ยวเราชุบเอง
โอเคครับ
กันให้หน่อย
เจ็บ
Watch out!
สอง
เหลือตัวเดียว
สาม
วอตตี้ พี่บนเขา ตายเลย เข้าวงอยู่ พี่เก็บมากี่คิวแล้วเนี่ย
ห้า
โหสูสี ผมได้มาสี่
เฮ้ย
พี่มีคนปล้นรถ <laughs> อะไรวะเนี่ย จะน็อกแล้ว
ตายไป
โอเค บนเขายิงผมอะเอ้ยไม่ใช่บนบ้านบนบ้านบนตึก
Watch out!
แต่ว่าเขายังไงเขาก็ต้องออกมานอกอะ สมองผมเก็บมาเยอะมาก เฮ้ยตีนี้ไงตีของบาร์กี้โดนยิง69เลย น่าจะอยู่โซนนั้นหมดหรือเปล่า
Marked a location.
ที่ฝั่งนี้มีคน เล่นไหวไหมเนี่ย CGG บ้าเนี่ย ผมสุ่มเจอเขาบ่อยมาก
Marked a location.
หน้าพี่ภาษา
โอเคพี่โอเค
ไกลเฉย
วิน อีกตาหนึ่ง <laughs> เพื่อนเขานอนตรงเนี้ยต่อหน้าผมเลย ตกใจหมด จำรีเฟกไม่ทัน